โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วย คนนี้ก็มาอยู่กันกับ copter กันอีกแล้ว คนนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม yander simulator กันทุกคน เพราะว่ามีคนขอให้มาสอนโหลดหน่อยทุกคน โอเค งั้นก็ไปสอนโหลดกันเลย อย่างแรกให้เรากดเข้ามาที่ Google Chrome ตรงนี้ทุกคนปึ๊บ พอกดเข้ามาแล้วให้เรากดค้นหาข้างบนครับทุกคนว่า Yandere นะ Yandere Sim ตรงนี้ทุกคน มันจะเจอคำว่า Yandere ให้เรากดไปเลยทุกคน พอกดแล้วก็จะเจอเว็บแรกทุกคนให้เรากดไปหนึ่งทีปึ้ง พอเรากดมาแล้วให้กดตรงคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ ปึ้งกดเข้าไป ต้องรอมันก่อนทุกคน สำหรับใครที่เน็ตดีก็จะไวหน่อยทุกคนแต่นี่คือต้องรอ พอเรากดตรงคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ให้เรากดเลื่อนลงมาคนเลื่อนลงมามันจะเจอคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้คนให้กดเข้าไป มันก็จะดาวน์โหลดให้เราตรงนี้คนพอเรากดดาวน์โหลดปุ๊บ พอเรากดดาวน์โหลดปุ๊บให้เรา พอเรามันจะขึ้นตรงนี้คนให้เรากดเข้าตรงนี้หนึ่งที
มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ทุกคน พอเด้งขึ้นมาหน้านี้ให้เรากดตรงนี้หนึ่งที ปึ้ง แล้วก็มันจะเจอคำว่าแตกไฟล์ทุกคน ให้เรากดแตกไฟล์ตรงนี้ ปึ้ง มันก็จะขึ้นเป็นโฟลเดอร์ yander simulator ที่มันเป็นรูปหัวใจสีชมพูขึ้นมาทุกคน ให้เรากดไปหนึ่งทีทุกคน ปึ้ง นี่ทุกคน พอเรากดมาแล้วให้กดตรงคำว่าตรงนี้ทุกคน ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ ปึ้ง มันก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ให้มันเต็มเต็มหลอดเลย มันจะขึ้นเป็นเลขขีดตามขีดขึ้นมาทุกคน พอเต็มถึง100ปุ๊บ มันก็จะขึ้น play ตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวเราขอข้ามไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเลยนะ นี่มันก็จะขึ้นคำว่า play ตรงนี้ทุกคน ให้พอเรากด พอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้น play ตรงนี้ทุกคน ให้เรากดคลิกเล่นได้เลยทุกคน แค่นี้เลยทุกคน พอเรากดคลิกเราก็สามารถปรับภาพปรับอะไรได้ตามใจชอบเลยทุกคน แค่นี้ทุกคน ทุกคนง่ายๆ